บทที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด การส่งเสริมสตรี สอง และหลังจากไบบี้ดงมีสมาชิกอีกสี่คนในครอบครัวใหญ่ของเยาเอ็กอวนเซียเนอร์เคียนเรนเอ็กคูเลียนาและเซียว ดับเบิลยู ก่อนอื่นมันเป็นนางฟ้าระบบข่าวกรองที่น่ารักและรอบรู้ของเราโดยธรรมชาติ มีการกล่าวก่อนหน้านี้ว่าเซียเนอร์เป็นระบบข่าวกรองแม้ว่าจะไม่มีสิ่งที่เรียกว่าพลังวิญญาณแต่ความแข็งแกร่งของเธอก็ยังแข็งแกร่ง เมื่อสามปีที่แล้วความแข็งแกร่งของเซียเนอร์ได้มาถึงระดับสูงสุดของดูลูโอแล้ว สำหรับตอนนี้แม้ว่าเยาเอ็กอวนจะยังไม่ได้สาบานใดๆกับเทพธิดาองค์อื่นแต่ความแข็งแกร่งของเซียเนอร์ก็เพิ่มขึ้นทุกวันหลังจากรับการล้างบาปของเยาเอ็กอวนทุกวัน สามปีผ่านไปความแข็งแกร่งของเซียเนอร์เข้าใกล้เพียเลสดูลูโออย่างไม่มีที่สิ้นสุด แม้ว่าในตอนนี้จะยังด้อยกว่าเพียเลสดูลูโอเล็กน้อยแต่ความแข็งแกร่งของมันก็ดีกว่าโกลเด้นครอคโคไดดูลูโอในวัด ดับเบิลยู อย่างแน่นอน จากนั้นเป็นตาของเทียนเรนเอ็กคูเลียนาเซียว ดับเบิลยูและสาวสวยอีกสามคนในช่วงสามปีของชีวิตในทะเลแม้ว่าทุกๆวันจะสะดวกสบายและมีความสุขมากแต่ภายใต้การดูแลของเยาเอ็กอวนเคียนเรนเอ็กคูเลียนาและเซียว ดับเบิลยูก็ไม่ได้หย่อนยานในการปฏิบัติของพวกเขา เท่าที่เหยาซวนเป็นห่วงเขาไม่ต้องการให้คำมั่นสัญญาของเขาเป็นเพียงแจกันเป็นเพียงสาวสวยที่มีพละกำลังพรสวรรค์นิสัยใจคอและรูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น โดยธรรมชาติแล้วด้วยคำแนะนำของบุคคลระดับเทพสองคนกูยูเอนาและเยาเอ็กอวนประกอบกับแบบฝึกหัดที่จัดทำขึ้นเองของเยาเอ็กอวนสำหรับพวกเขาและสภาพแวดล้อมการฝึกฝนที่ดีที่สุดที่จัดทำโดยวงวิญญาณนำทางบนเรืออทสาวสวยทั้งสามคนสามารถกล่าวกันว่าได้ผลสองเท่าโดยออกแรงเพียงครึ่งเดียว ด้วยเหตุนี้หลังจากผ่านไปสามปีความก้าวหน้าของเทียนเรนเอ็กคูเลียนาและเซียว ดับเบิลยูจึงไม่มีนัยสำคัญ คนแรกคือเทพธิดานางฟ้าของเราเทียนเรนเอ็กโดยธรรมชาติ เมื่อสามปีที่แล้วการฝึกฝนของเทียนเรนเอ็กได้ถึงระดับแปดสิบสามคอนตราแล้วและพลังการต่อสู้ของเธอก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าไตเติ้ลดูลูโอ สามปีผ่านไปและเทียนเรนเอ็กได้รวมแหวนวิญญาณขั้นที่เก้าของเธอได้สำเร็จและก้าวไปสู่การเป็นไตเติ้ลดูลูโออย่างแท้จริงด้วยพลังวิญญาณระดับเก้าสิบสอง สำหรับวงแหวนวิญญาณของเทียนเรนเอ็กในเวลานี้พวกเขาทั้งหมดได้รับการอัปเกรดเป็นสี่แสนปีและพลังของพลังวิญญาณนั้นแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ไม่เพียงแค่นั้นเหยาซวนยังได้รวบรวมชุดกระดูกวิญญาณหนึ่งแสนปีชุดสำหรับเทียนเรนเอ็กผ่านรางวัลสำหรับการลงชื่อเข้าใช้ อาศัยพรของแหวนวิญญาณและกระดูกวิญญาณต่างๆบวกกับความแข็งแกร่งของวิญญาณของเซราฟสิบสองปีกเองความแข็งแกร่งของเทียนเรนเอ็กในเวลานี้สามารถท้าทายจุดสูงสุดดูลูโอได้อย่างสมบูรณ์และเธอจะไม่ด้อยกว่าเลยแม้แต่น้อย แน่นอนว่าอันดับสองคือสาวงามคนสุดท้ายในสามสาวงามของโถงวิญญาณของเราและยังเป็นนักบุญหญิงจิ้งจอกสวรรค์ด้วยหูเลียนา ในช่วงสามปีที่ผ่านมาฮูเลียนาเล่นอย่างเปิดเผยมากขึ้นและความก้าวหน้าในด้านความแข็งแกร่งของเธอก็มั่นคงเช่นกันจากระดับหกสิบสองถึงเจ็ดสิบสี่ก่อนหน้านี้เธอได้ก้าวไปสู่ระดับโซเซตแล้ว สำหรับแหวนวิญญาณของฮูเลียนาน่าเสียดายที่มันไม่ได้พังทลายไปถึงหนึ่งแสนปีแต่ยังคงอยู่ที่เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าปีท้ายที่สุดแม้จะรับดอกเบญจมาศฉีรองทองเทียนจิ้งจอกเก้าหางก็ยังวูฮูยังฟิตร่างกายไม่เก่ง แน่นอนว่าถึงกระนั้นความแข็งแกร่งของฮูเลียนาก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าคอนทราทั่วไปเลยและเมื่อเธอร่ายสกายฟอกอวตารเสน่ห์อันน่าสะพรึงกลัวและรุนแรงก็เพียงพอที่จะทำให้ไตเติ้ลดูลูโอผู้อ่อนแอเอาแต่ใจล้มลง คำสุดท้ายคือน้องสาวคนเล็กในครอบครัวใหญ่นี้และเสี่ยวหอวู้น้องสาวคนเล็กที่ทุกคนรักและชื่นชอบ ก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วหกปีเสี่ยวหอวู้เติบโตจากโลลิต้าตัวน้อยน่ารักเป็นเด็กสาวที่ผอมเพรียวและน่ารักใบหน้างดงามราวหิมะและเอวคอดกิ่วโดยเฉพาะผ้าไหมสีขาวคู่ใหญ่ขายาวยิ่งน่าดึงดูดและพวกเขารู้สึกนุ่มและเลี่ยนเมื่อสัมผัส สำหรับพลังวิญญาณของเสี่ยวหอวู้นั้นได้รับการยกระดับจากระดับสี่สิบเอ็ดเป็นระดับห้าสิบห้าเธอเป็นปรมาจารย์ของระดับราชาวิญญาณซึ่งเหนือกว่าเพื่อนทั่วไปมากกล่าวได้ว่าเธอภูมิใจมากและแหวนวิญญาณของเธอมีทั้งหมดมีอายุเพิ่มขึ้นถึงสี่หมื่นปี บทที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองสู่เมืองโซโตการเดินทางที่แสนสบาย อาจกล่าวได้สามปีผ่านไปเหยาซวนและผู้ให้คำมั่นหรือผู้ติดตามหกคนของเขาไม่หยุดนิ่งในพละกำลังและพัฒนาขึ้นมาก สำหรับวันนี้เหยาซวนยังพาพวกเขาออกจากเรืออทกลับสู่แผ่นดินและกลับไปที่เมืองหอวู่ฮั่นเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับขั้นตอนต่อไป ไม่มีเหตุผลอื่นใดในขณะนี้ถึงเวลาแล้วที่ถังซานจะเข้าโรงเรียนชเรกและเหยาซวนก็กำลังเตรียมตัวไปโรงเรียนชเรก แน่นอนเหยาซวนไม่ได้ไปโรงเรียนชเรกเพื่อเลียถังซานหรืออยู่เสี่ยวกังหรือเพื่อเป็นหนึ่งในเจ็ดสัตว์ประหลาดของชเรก เหตุผลที่เหยาเอ็กอวนไปที่ชเรกอะคาเดมี่เพราะยังมีสาวสวยสองคนซูซูคิงและนิ่งรองกรองรอให้เขาช่วย ลงโทษไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือหลังจะน่าสนใจมากไม่เพียงแค่นั้น เมื่อเหยาเอ็กอวนสาบานกับซูซูคิงและนิ่งรองกรองสำเร็จแล้วเหยาเอ็กอวนก็สามารถได้รับคุณสมบัติในการอัญเชิญ Goddesses of the Heaven Summoning System หนึ่งครั้ง ในเวลานั้นเขาจะได้รับผู้ติดตามใหม่ด้วยแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเทพีแห่งสวงสวรรค์องค์ใดและมาจากโลกใดแต่เหยาซวนก็ตั้งตารอเช่นกัน หนึ่งสัปดาห์ต่อมารถม้าที่ดูหรูหราค่อยๆขับออกจาก ดับเบิลยู ฮอล ในรถม้ามีคนห้าคนได้แก่เยาเอ็กอวนกูยูเอนาเคียนเรนเอ็กเซียเนอร์และเซียว ดับเบิลยู จุดหมายปลายทางของพวกเขาคือเมืองโซโตของสถาบันชเรก ส่วนไบบี้ดงและฮูเลียนาพวกเขาไม่ได้มาไบบี้ดงเป็นพระสันตะปาปาของสปิริตฮอลและฮูเลียนาเป็น Saintess of the Spirit Hall พวกเขาเป็นที่รู้จักมากเกินไป ดังนั้นหลังจากพูดคุยกับเหยาซวนพวกเขาไม่ต้องการเปลี่ยนรูปลักษณ์ของพวกเขาและเลือกที่จะอยู่ใน ดับเบิลยู ฮอล อย่างไรก็ตามในเวลากลางคืนอาศัยความแข็งแกร่งของเหยาซวนเขาสามารถนำพวกเขาจากกวัดหอวู่ฮั่นไปยังโลกใบเล็กและพาพวกเขาไปเพลิดเพลินกับโลกสองคน การแยกทางกันชั่วคราวระหว่างวันนั้นไม่มีอะไรในชั่วพริบตา ผ่านไปอีกสามวันรถม้าสุดหรูแล่นผ่านป่าใหญ่สตาโดและมาถึงอาณาจักรบารักซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของอาณาจักรเฮฟเวนโด เมืองโซโตซึ่งเป็นที่ตั้งของสถาบันชเรกตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของอาณาจักรบารักไม่ไกลจากที่ตั้งปัจจุบัน ตามความเร็วของรถจักรยานพวกเขาจะมาถึงเมืองโซโตประมาณเที่ยงวันพรุ่งนี้ เหยาซวนไม่รีบร้อนเกี่ยวกับเรื่องนี้ในขณะนี้ยังมีเวลาอีกสามวันก่อนที่ชเรกอะคาเดมี่จะรับสมัครนักเรียนและความเร็วของพวกเขาก็ทันเวลาพอดี การได้เที่ยวชมและสนุกสนานกับสาวงามตลอดทางนั้นดีไม่ดีหรือ ช่วงเวลานี้ในรถม้าที่กว้างขวางและหรูหราเหยาซวนนั่งอยู่ตรงกลางข้างๆเธอคือกู่หอยูน่าและเฉียนเหรินสู้ที่ตัวเล็กกว่าเล็กน้อยและฝั่งตรงข้ามคือเซียนเอ๋อและเสี่ยวหอวู่ เนื่องจากพวกเขากำลังจะไปที่ชเรกอะคาเดมี่เพื่อไม่ให้เป็นที่สังเกตมากเกินไปการฝึกฝนและแหวนวิญญาณของคนทั้งห้าจึงถูกปกปิดไว้ในระดับหนึ่ง พวกเขาคือเยาเอ็กอวน Soul Master ระดับสามสิบหกวงแหวนวิญญาณสีเหลืองหนึ่งวงและสีม่วงสองวง กูยูเอนา Soul Master ระดับสามสิบห้าวงแหวนวิญญาณสีเหลืองหนึ่งวงและสีม่วงสองวง เคียนเรนเอ็ก Soul Master ระดับสามสิบห้าวงแหวนวิญญาณสีเหลืองหนึ่งวงและสีม่วงสองวง เซียเนอร์แหวนวิญญาณสีเหลืองหนึ่งวงและสีม่วงสองวงสำหรับ Soul Master ระดับสามสิบสี่ เซียว ดับเบิลยู แหวนวิญญาณสีเหลืองหนึ่งวงและสีม่วงสองวงสำหรับ Soul Master ระดับสามสิบสาม สำหรับภายในห้องโดยสารนั้นในขณะนี้เซียว ดับเบิลยู และเซียเนอร์ก็อยู่ทางซ้ายและขวาเช่นกันยื่นมือหยกออกมานวดต้นขาของเยาเอ็กโอนเบาๆและนวดเยาเอ็กโอนขณะนั่งเรียกได้ว่ามีน้ำใจมาก เมื่อมองไปที่สาวงามทั้งสี่ที่อยู่ข้างๆเธอเพลิดเพลินกับบริการที่ไม่เหมือนใครเหยาซวนก็มีสีหน้ามีความสุขเช่นกันการเดินทางแบบนี้น่ายินดีจริงๆและเหยาซวนก็พอใจมากเช่นกัน บทที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเสี่ยวหอวู่ที่น่ารักการเคลื่อนไหวของถังซาน สบายมากทุกคนทำได้ดีมากมาเลยให้รางวัลคุณด้วย เมื่อมองไปที่สาวสวยทั้งสี่ที่อยู่รอบตัวเขาเหยาซวนก็ยิ้มเล็กน้อยเขายืนขึ้นทันที หลังจากนั้นทันทีเยาเอ็กอวนมาหากูยูเอนาเซียเนอร์เทียนเรนเอ็กและเซียว ดับเบิลยู ตามลำดับก้มลงและจูบพวกเขาอย่างเร่าร้อนและเหนียวแน่น หลังจากได้รับรางวัลของเหยาซวนแล้วใบหน้าของสาวงามทั้งสี่ก็แสดงความสุขและพวกเขาชอบรางวัลพิเศษของเหยาซวนมาก ท้ายที่สุดพวกเขาจะไม่ชอบรสชาติของเหยาซวนได้อย่างไร มาเถอะคุณทำงานหนักมาทานอาหารอร่อยๆกันเถอะ หลังจากพูดจบเหยาซวนคิดและหยิบเค้กลูกพีชแสนอร่อยห้าจานออกมาจากเครื่องบินลำเล็กแล้วยื่นให้สาวสวยทั้งสี่หยิบชิ้นสุดท้าย ขอบคุณสามีของฉันพี่ชายเหยาซวนเมื่อชิมเค้กลูกพีชของเหยาซวนสาวสวยทั้งสี่ก็ยิ้มหวานใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความสุข ไม่ต้องพูดถึงฝ่ายของเหยาซวนและจากนั้นก็เล็งไปที่เมืองนอตติ้งที่อยู่ห่างไกล อีกสามปีผ่านไปและเป็นเวลาสามปีที่ถังซานพ่ายแพ้ต่อเหยาซวนเป็นครั้งที่สอง ในช่วงสามปีที่ผ่านมาถังซานเก็บงำความเกลียดชังไว้ในใจฝึกฝนอย่างบ้าคลั่งแทบทั้งวันทั้งคืนและแสดงอาการคลุ้มคลั่งออกมาให้เห็นบ้าง แน่นอนว่าการฝึกฝนที่บ้าคลั่งเช่นนี้ไม่ได้ไร้ผล เมื่อเทียบกับสามปีที่แล้วพลังวิญญาณปัจจุบันของถังซานก็เพิ่มขึ้นจากระดับเดิมที่ยี่สิบสามเป็นระดับสามสิบเอ็ดในปัจจุบันเช่นกัน อย่างไรก็ตามแม้ว่าพลังวิญญาณของเขาจะถึงมาตรฐานระดับที่สามสิบเอ็ดแล้วแต่ถังซานก็ยังไม่ได้รับแหวนวิญญาณดวงที่สามดังนั้นเขาจึงยังคงเป็นปรมาจารย์วิญญาณที่ยอดเยี่ยม ไม่มีเหตุผลอื่นใดแหวนวิญญาณอย่างอยู่เสี่ยวกังที่มีพลังวิญญาณเพียงระดับเก้าและจิตวิญญาณการต่อสู้ก็ไร้ประโยชน์เช่นกันและเขาอาจไม่สามารถเอาชนะอสูรวิญญาณอายุสิบปีที่แข็งแกร่งกว่าได้นับประสาอะไรกับการช่วยถังซานตามล่าวิญญาณพันปีสัตว์ร้าย แน่นอนอยู่เสี่ยวกังยังบอกถังซานว่าไม่ต้องกังวลและบอกถังซานว่าเขารู้จักปรมาจารย์ระดับปราชญ์วิญญาณนับประสากับอสูรวิญญาณพันปีแม้แต่อสูรวิญญาณหมื่นปีก็เพียงพอที่จะตามล่าและฆ่า ดังนั้นถังซานไม่รีบร้อนที่จะได้รับแหวนวิญญาณดวงที่สามแต่ยังคงบ่มเพาะปรมาจารย์วิญญาณผู้ยิ่งใหญ่และรอสำเร็จการศึกษาและไปที่สถาบันชเรกที่อยู่เสี่ยวกังบอกว่าเพื่อนของเขาสอน แน่นอนว่าแม้ว่าจะไม่มีผู้ควบคุมจิตวิญญาณที่ก้าวหน้าอย่างเป็นทางการแต่ฐานการบ่มเพาะพลังวิญญาณระดับยี่สิบเก้านั้นถือได้ว่าเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ดีที่สุดในวิทยาลัยนอตติ้งขนาดเล็กและถังซานยังเป็นพี่ชายคนโตของวิทยาลัยนอตติ้งเป็นเวลาสามปีและเป็นที่นิยมมากให้ความสนใจ เมื่อจบการศึกษาเดิมทีวิทยาลัยนอตติ้งวางแผนที่จะแนะนำถังซานโดยตรงให้เข้าเรียนที่ Intermediate Soul Master Academy และแม้แต่สถานศึกษาที่มีชื่อเสียงหลายแห่งก็ส่งจดหมายเชิญมาให้ถังซานก็มีตัวเลือกมากมายเช่นกัน อย่างไรก็ตามหลังจากฟังคำแนะนำของยูเซียวงางในที่สุดถังซานก็ปฏิเสธคำเชิญทั้งหมดและวางแผนที่จะทำตามคำแนะนำของยูเซียวงางและไปที่ชเรกอะคาเดมี่เพื่อศึกษาเพิ่มเติม หลังจากสอนมาหกปีความรักของถังซานที่มีต่อยูเสี่ยวกังก็เหมือนกับความเคารพของบิดาและเขาก็เข้าใจด้วยว่ายูเสี่ยวกังขอให้เขาทำเช่นนี้ไม่ใช่เพื่อทำร้ายเขาแต่เพื่อประโยชน์ของเขาเอง ด้วยวิธีนี้ถังซานเพียงแค่จัดกระเป๋านั่งรถม้าไปยังเมืองโซโตออกจากนอตติ้งซิตี้และขับรถไปยังเมืองโซโตเพื่อเตรียมตัวสมัครเข้าเรียนที่โรงเรียนชเรก สำหรับยูเซี่ยวงางเขาไม่ได้ติดตามถังซานยูเสี่ยวกังบอกถังซานว่าเขาต้องไปเมืองหลวงของจักรวรรดิก่อนและเขาจะมาที่นี่เพื่อตามมาหาพวกเขาในอีกสองหรือสามเดือน จากนั้นหันสายตากลับไปที่เหยาซวนในขณะนี้เหยาซวนและสาวสวยคนอื่นๆกินเค้กลูกพีชเสร็จต่างถือขวดเครื่องดื่มเย็นๆไว้ในมือดื่มอย่างมีความสุข ทันใดนั้นเหยาซวนก็สัมผัสได้ถึงบางอย่างและเงยหน้าขึ้นมองด้วยความสนใจในดวงตาของเขา ดูแบบนี้สิน่าตื่นเต้นน่าดูนอกจากนี้พี่สาวคนต่อไปของคุณกำลังจะได้พบในไม่ช้า เมื่อมองไปที่สาวสวยทั้งสี่ที่อยู่ข้างๆเขาเหยาซวนยิ้มเล็กน้อยและดีดนิ้วทันที บทที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่พบซูซูคิงเป็นครั้งแรก โอ้พี่สาวคนต่อไปของเรา เมื่อได้ยินคำพูดของเยาเอ็กวนสาวสวยทั้งสี่กูยูเอนาเคียนเรนเอ็กเซียเนอร์และเซียวดับเบิลยูรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยและเล็กน้อยถามอย่างคาดหวัง เนื่องจากเยาเอ็กวนมีความสามารถในการจัดการเวลากูยูเอนาและสาวสวยอีกหกคนจึงไม่กังวลเกี่ยวกับการมีน้องสาวมากเกินไป ตรงกันข้ามหากมีพี่สาวคนใหม่พวกเขาจะมีพลังมากกว่านี่คือสิ่งที่พวกเขาต้องการเห็นนอกจากนี้พวกเขายังหวังว่าสายเลือดของเยาซวนจะทะลวงได้อย่างรวดเร็วและให้กำเนิดความรักที่ตกผลึกกับพวกเขา ใช่เมื่อมองไปที่สาวสวยทั้งสี่ที่อยู่ข้างๆเขาเหยาซวนยิ้มเล็กน้อยจากนั้นสะบัดนิ้วเบาๆเพื่อเปิดใช้งานวงกลมนำวิญญาณพาโนรามาที่มาพร้อมกับรถม้า โดยทันทีผนังของรถม้าทั้งหมดเริ่มเปลี่ยนอย่างรวดเร็วจากพื้นผิวไม้เดิมเป็นหน้าจอซึ่งแสดงฉากทั้งหมดที่อยู่ด้านนอกได้เหมือนจริงและสมจริงมาก แน่นอนเนื่องจากภาพรอบๆมาจากพาโนรามาจริงๆคุณจึงยังไม่เห็นสิ่งใดภายในรถม้าจากภายนอกนี่เป็นฟังก์ชันที่เยาเอ็กโอนเปิดบ่อยที่สุดเมื่อเขาเดินทางกับสาวสวยบนแผ่นดินใหญ่ ท้ายที่สุดเมื่อเดินทางในแผ่นดินใหญ่ทุกคนไม่อยากเบื่อในรถม้าพวกเขาทั้งหมดต้องการเห็นทิวทัศน์อันงดงามภายนอกแต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็อยากทำสิ่งที่น่าอายและน่าตื่นเต้นกับเหยาซวนและพวกเขาต้องการรักษาความเป็นส่วนตัว ในเวลานี้ถึงคราวที่วงกลมนำทางวิญญาณพาโนรามาจะแสดงพลังของมัน เมื่อเห็นฉากข้างนอกเสี่ยวหอวู่ก็มองตรงไปด้านหน้ารถม้าปรับขนาดฉากตรงหน้าเธอดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น ในบรรดาสมาชิกของครอบครัวใหญ่เสี่ยวหอวู่เป็นน้องคนสุดท้องแถมยังไร้เดียงสามีชีวิตชีวาและขี้สงสัยที่สุดอีกด้วย ตอนนี้เมื่อได้ยินเหยาซวนพูดว่ามีน้องสาวคนใหม่กำลังจะมาเสี่ยวหอวู่ลูกน้อยที่ขี้สงสัยของเราก็อยากเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ อย่างไรก็ตามหลังจากรอคอยมาเป็นเวลานานยังคงมีถนนที่ไม่มีที่สิ้นสุดอยู่ข้างหน้าเธอและไม่มีร่างใดปรากฏขึ้น พี่เหยาซวนเห็นได้ชัดว่าไม่มีใครเลยคุณไม่ได้โกหกเราใช่ไหม เมื่อมองไปที่ฉากตรงหน้าเธอเสี่ยวหอวู่รู้สึกเบื่อเล็กน้อยและบ่น เสี่ยว ดับเบิลยู คุณใจร้อนอยู่เสมอเหยาเอ็กโอนพี่ชายของเราโกหกคุณเมื่อไหร่แค่อดทนรอคุณจะได้พบกับน้องสาวคนใหม่ของเราในไม่ช้า เมื่อได้ยินคำพูดของเสี่ยว ดับเบิลยู กูยูนาก็เอื้อมมือออกไปและลูบใบหน้าที่น่ารักของเสี่ยว ดับเบิลยู และกล่าวทันที มีความคิดอันสูงส่งขอบเขตการรับรู้ของเธอกว้างกว่าของเสี่ยวหอวู่หลายเท่าและเธอยังสามารถมองเห็นฉากที่ห่างไกลได้อีกด้วย เข้าใจแล้วซิสเตอร์นาเย่เมื่อได้ยินคำพูดของกูยูเอนาเสี่ยวหอวู่พยักหน้าอย่างเชื่อฟังและรอต่อไปอย่างอดทน ด้วยวิธีนี้รถม้ายังคงแล่นไปข้างหน้าและในไม่ช้าอีกสิบนาทีผ่านไป เมื่อเสี่ยวหอวู่หมดความอดทนอีกครั้งและต้องการถามเหยาซวนเกี่ยวกับจิตสำนึกของเขาเสียงตะโกนดังขึ้นจากด้านหน้า หญิงสาวในชุดดำมองอย่างตั้งใจวิ่งออกมาจากพุ่มไม้ทางตอนใต้ของถนนหยุดชั่วคราวและไม่ได้วิ่งไปที่รถม้าของเหยาซวนแต่ไปในทิศทางเดียวกับรถม้าของเหยาซวนไปทางสู้ซวนเขาวิ่งอย่างรวดเร็วในทิศทางของเทาเฉิง ประมาณห้าวินาทีต่อมาชายร่างกำยำสี่คนก็ไล่ออกมาจากป่าไล่ตามหญิงสาวในชุดดำ ให้ตายเถอะเราทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บจากไอ้ตัวเล็ก เรื่องเธอจะปล่อยให้เธอหนีไปไม่ได้กล้าทำร้ายฉันฉันอยากให้เธอชดใช้ด้วยเลือด จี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 สวยจริงๆสาวน้อยสาวน้อยเราต้องบอกให้เธอรู้ว่าเราอยู่ลึกแค่ไหน ในขณะที่ไล่ตามชายร่างใหญ่เหล่านั้นก็ตะโกนเสียงดังดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความเกลียดชังและพวกเขาก็ไล่ตามหญิงสาว ไม่เธอคือพี่สาวคนใหม่ของคุณในอนาคตเธอชื่อซูซูคิง เมื่อมองไปที่หญิงสาวในระยะไกลเหยาซวนยิ้มเล็กน้อยอธิบายให้สาวสวยทั้งสี่ที่อยู่รอบตัวเขาจากนั้นสะบัดนิ้วมุมมองด้านหน้าของซูซูคิงปรากฏต่อหน้าคนทั้งห้าในรถ บทที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าซูซูคิงสาวสวยนี่คือสาวสูงและสวยที่มีรูปลักษณ์ที่น่าดึงดูดมากเอวเรียวเล็กและผิวสีดอกกุหลาบเธอดูสุขภาพดีและเต็มไปด้วยพลังบริสุทธิ์ เบื้องหลังสาวสวยคนนี้มีผมสีดำยาวสลวยหลวมๆไหลลงมาตามคอหยกขาวและตกลงมาที่เอวของเธอซึ่งเหมาะกับคำจำกัดความของตรงยาวสีดำในอนิเมะ มองไปที่ใบหน้าของเธออีกครั้งใบหน้าที่สวยงามของสาวสวยคนนี้บอบบางมากดวงตาสีดำของเธอน่ารักมากมองจากระยะไกลดูเหมือนไข่มุกสีดำสองเม็ดจมูกของเธอเล็กและริมฝีปากของเธอก็ชื้น สำหรับหูของหญิงสาวนั้นพิเศษยิ่งกว่านั้นพวกเขาไม่ใช่หูของมนุษย์ธรรมดาแต่เป็นหูแมวขนปุยพวกมันแกว่งไปมาอย่างนุ่มนวลขณะที่ร่างกายเคลื่อนไปข้างหน้าดูน่ารักสุดๆเป็นแมวสาวน้อยที่มีชีวิตชีวา บนร่างกายของสาวสวยคนนี้เธอสวมแจ็คเก็ตหนังรัดรูปซึ่งแสดงให้เห็นรูปร่างที่สมบูรณ์แบบและร้อนแรงของเธออย่างชัดเจนยื่นไปข้างหน้าและข้างหลังน่าตกใจและเต็มไปด้วยเสน่ห์ เมื่อมองไปที่ข้อมือที่สดใสของเธอเธอยังสวมสายรัดข้อมือหนังสีดำเข้ากับแขนที่สมบูรณ์แบบและเรียวยาวของเธอเพิ่มเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใครมือหยกนั้นเรียวยาวและผู้คนกอดไม่ได้ที่จะนวดมัน เมื่อมองลงไปเบื้องหลังสาวสวยคนนี้ยังมีหางแมวดำซึ่งคล้ายกับหางจิ้งจอกของหูเลียน่าหลังจากทำการครอบครองจิตวิญญาณการต่อสู้และดูน่ารักมาก สำหรับขาของหญิงสาวนั้นตรงและเรียวยาวด้วยผ้าไหมสีดำด้านนอกและรองเท้าบูทหนังที่ฝ่าเท้าของเธออาณาจักรสมบูรณ์กำลังปรากฏขึ้นทำให้ผู้คนรู้สึกลึกลับและเย้ายวนใจ แม้ว่าผู้หญิงคนนี้จะดูสวยงามมากแต่อารมณ์ของสาวสวยคนนี้เย็นชามากและการแสดงออกบนใบหน้าของเธอก็เย็นชามากมันสามารถอธิบายได้ว่าเป็นน้ำแข็ง สำหรับดวงตาของเธอที่เหมือนไข่มุกดำนั้นพวกมันก็มีเอกลักษณ์มากเช่นกันด้วยสีดำและขาวที่ใสสะอาดและดูบริสุทธิ์อย่างยิ่งแต่ถ้าคุณดูดีดูดีดูเหมือนว่าภายในจะมีความเงียบงันเล็กน้อยราวกับขุมนรกที่น่ากลัว ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าสาวสวยคนนี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากซูซูคิงหนึ่งในสามสาวงามของชเรกและหนึ่งในสองเทพธิดาเยาเอ็กโอนมาที่ชเรกอะคาเดมี่เพื่อช่วย ซูซูคิงเป็นสาวสวยจริงสวยจริงแม้ว่าเขาจะเคยเห็นซูซูคิงในแอนิเมชันมาก่อนแต่ตอนนี้เขาได้เห็นซูซูคิงด้วยตัวเองแล้วเยาเอ็กโอนก็ประหลาดใจในหัวใจของเขา เด็กผู้หญิงที่น่ารักและสวยคนนี้ยังเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆอยู่เลยเธอจะตกไปอยู่ในมือคนที่โกงและ soft ๆอย่างไดมูไบได้อย่างไร ฉันต้องช่วยเธอให้คำสัตย์สาบานกับเธอแก้ปมของเธอปล่อยให้เธอผิดหวังในตัวไดมูไบและเข้าร่วมกับครอบครัวใหญ่ของฉันอย่างมีความสุขตลอดไป ในขณะนี้เหยาซวนแอบตัดสินใจเฮ้น้องสาวคนนี้คือน้องสาวคนใหม่ของเราหรือเปล่าเธอดูสวยมากแต่สีหน้าของเธอดูดุไปหน่อย เมื่อมองไปที่สาวสวยในภาพดวงตาสีชมพูที่สวยงามของเสี่ยวหอวู่ก็กระพริบตาแล้วเปิดปากทันที เธอคือพี่สาวคนใหม่ของคุณในอนาคตเธอชื่อซูซูคิงอย่างไรก็ตามแม้ว่าเธอจะดูดุดันแต่จริงๆแล้วเธอเป็นผู้หญิงที่ดีภายนอกเย็นชาข้างในร้อนเธอไม่ใช่คนประเภทที่เป็นใจแข็งตราบใดที่คุณเข้ากับเธอฉันรู้ เมื่อได้ยินคำพูดของเสี่ยวหอวู่เหยาซวนพยักหน้าและอธิบายด้วยรอยยิ้ม โอ้เป็นเช่นนั้นเมื่อเห็นคำพูดของเหยาซวนเสี่ยวหอวู่พยักหน้าและรู้สึกโล่งใจ ซูซูคิงอืมเป็นชื่อที่ดีและฉันคิดว่าน้องสาวคนใหม่ของเรามีรูปร่างที่ดี ด้านข้างกูยูเอน่าก็มองไปที่ซูซูคิงด้วยรอยยิ้มและแสดงความคิดเห็น ใช่ใช่ดูเหมือนว่าเราจะมีน้องสาวที่ดีอีกคนเมื่อได้ยินคำพูดของกูยูเอน่าเทียนเรนเอ็กและเซียเนอร์ที่อยู่ด้านข้างก็พยักหน้าพร้อมเพรียงกันและอยากรู้อยากเห็นอย่างมากเกี่ยวกับน้องสาวคนใหม่นี้ บทที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกประสบการณ์ชีวิตอันน่าสลดใจของซูซูคิงสาวๆทุกคนเห็นอกเห็นใจซูซูคิงตกอยู่ในภาวะวิกฤต อืมฉันแน่ใจว่าเธอสามารถเป็นพี่สาวที่ดีของคุณได้ เหยาซวนอุ้มสาวสวยทั้งสี่ไว้รอบตัวเขาพยักหน้าต่อไปและบอกพวกเขาทันทีถึงชะตากรรมที่น่าเศร้าของซูซูคิง อย่างไรก็ตามต้องบอกว่าซูน้องสาวคนเล็กของคุณคนนี้ซูคิงค่อนข้างน่าสงสารจริงๆเมื่อเธอยังเด็กเธอถูกจัดให้เป็นคู่หมั้นของไดมูไบองค์ชายรองแห่งจักรวรรดิสตาลูโอและชะตากรรมของเธอก็ถูกตัดสินโดยไม่ทราบสาเหตุ ไม่เพียงแค่นั้นในเดอะสตาลูโอเอ็มพายมีกฎนั่นคือเจ้าชายเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถเป็นจักรพรรดิได้และคนอื่นๆจะถูกฆ่าเพราะกลัวโชคชะตาไดมูไบจึงทิ้งซูคิงน้องสาวของคุณไว้ตามลำพังและไปที่เฮเวนโดเอ็มพายเพลิดเพลินไปกับการมึนเมา พี่สาวซูคิงน่าสงสารจริงๆและไดมูไบก็เกลียดชังเกินไปเขาเป็นแค่คนขี้โกง brother เยาเอ็กวนคุณต้องช่วยน้องสาวซูคิงให้เธอกำจัดความทุกข์ยากนั้นคุณสามารถมีชีวิตที่มีความสุขเช่นเดียวกับเรา เมื่อได้ยินเรื่องราวของซูซูคิงแล้วเซียวดับเบิลยูก็รู้สึกเห็นใจซูซูคิงในใจของเธอเธอเขย่าแขนของเยาเอ็กวนและอ้อนวอนด้วยความสงสารในดวงตาของเธอ เสี่ยวหอวู่เป็นเด็กดีและใจดีจริงดีจริงไม่ต้องกังวลเราไปโรงเรียนชเรกเพื่อช่วยจูจูชิงและสาบานกับเธอว่าจะให้เธอเข้าร่วมครอบครัวใหญ่ของเราดังนั้นเราไม่ต้องกังวลและกังวลอีกต่อไป เมื่อได้ยินคำพูดของเสี่ยวหอวูเหยาซวนยิ้มเล็กน้อยเอื้อมมือไปลูบผมสีชมพูของเธอเบาๆและปลอบเธออย่างนุ่มนวลทันที ฉันสนับสนุนการกระทำของสามีของฉันอย่างไรก็ตามไดมูไบคนขี้โกงคนนั้นก็อยู่ในเมืองซูโอตูโอเช่นกัน ในขณะนี้กูยูเอน่าที่อยู่ด้านข้างประคองแก้มหอมของเธอเบาๆด้วยมือหยกเบาๆเขาถามด้วยความหนาวเย็นเล็กน้อยตาของเขา เขาไม่เพียงแต่เรียนในเมืองซูโอตูโอเท่านั้นแต่ยังเรียนที่ชเรกอะคาเดมี่ด้วยในเวลานั้นนอกจากช่วยน้องสาวซูคิงแล้วเรายังต้องให้เธอเห็นใบหน้าที่แท้จริงของไดมูไบอย่างชัดเจนเพื่อที่เธอจะได้ยอมแพ้โดยสิ้นเชิง เมื่อได้ยินคำพูดของกูยูเอน่าเหยาซวนยิ้มเล็กน้อยและอธิบาย คุณสามีพูดถูกเราจะช่วยให้คุณบรรลุสิ่งนี้อย่างแน่นอนและทำให้พี่สาวซูคิงเป็นน้องสาวที่ดีของเรา เมื่อได้ยินคำพูดของเยาเอ็กอวนกูยูเอน่าพยักหน้าอย่างมั่นใจ ยังไงก็ตามท่านหลอดดูสิพี่สาวซูคิงดูเหมือนจะตกอยู่ในอันตรายนายท่านรีบไปช่วยเธอเร็วเข้า ขณะที่เยาเอ็กอวนกำลังสื่อสารกับกูยูเอน่านั้นเทียนเรนเอ็กก็ชี้ไปที่สถานที่นั้นเพื่อเตือนเยาเอ็กอวน เมื่อมองไปในทิศทางที่เทียนเรนเอ็กชี้เขาเห็นซูซูคิงถูกชายฉกรรจ์ทั้งสี่คนไล่ตามทันห่างจากรถม้าของผู้คนประมาณห้าสิบเมตรและพวกเขาถูกปิดล้อมอยู่ตรงกลาง แม้ว่าระดับการฝึกฝนของซูซูคิงจะคล้ายกับชายร่างกำยำทั้งสี่แต่พวกเขาทั้งหมดอยู่ในขอบเขตของปรมาจารย์วิญญาณที่ยิ่งใหญ่และความแข็งแกร่งของพวกเขายังเหนือกว่าพวกเขาทั้งสี่คนมากแต่ในเวลานี้เธอเป็นหนึ่งต่อสี่หลังจากทั้งหมด แม้ว่าการโจมตีร่วมกันระหว่างชายร่างกำยำทั้งสี่จะไม่มีกฎใดๆและบางครั้งก็ดูน่าอึดอัดใจแต่ท้ายที่สุดซูซูคิงก็พ่ายแพ้ต่อผู้คนจำนวนมากและความแข็งแกร่งและพลังวิญญาณของเขาก็เริ่มหมดลงได้รับแย่ลงเรื่อยๆไม่มีพลังที่จะต้านทานเขาตกอยู่ในภาวะวิกฤต ในเวลานี้เมื่อเห็นว่าซูซูคิงค่อยๆตกอยู่ในความพ่ายแพ้ดวงตาของชายร่างกำยำทั้งสี่ก็ฉายแววตัณหาและปากของพวกเขาก็เต็มไปด้วยความหยาบคายใบหน้าของซูซูคิงแดงก่ำด้วยความโกรธแต่มันก็ยากที่จะหาวิธีเพื่อทำลายเกม เป็นไปได้ไหมที่ฉันซูซูคิงผู้มีเกียรติควรได้รับการปฏิบัติแบบเบาๆแบบนี้ไม่ เมื่อมองไปที่ผู้ชายที่อยู่รอบตัวเขาซูซูคิงก็มีความเศร้าในดวงตาของเขาเช่นกัน ไม่คุณจะไม่ถูกคนอื่นดูถูกเพราะคุณเท่านั้นที่เป็นของฉันได้เหยาซวน เมื่อมองไปที่จู้จู้ชิงในระยะไกลและได้ยินเสียงคร่ำครวญในใจของเธอเหยาซวนก็ขยับในที่สุด เหยาซวนกระซิบในปากของเขาก็เปิดประตูรถม้าและด้วยการแตะนิ้วเท้าเขาก็มาถึงด้านข้างของซูซูคิงและชายร่างใหญ่ทั้งสี่ในไม่กี่ก้าว บทที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดช่วยซูซูคิงความรักของซูซูคิงเพิ่มขึ้นอย่างมาก ไอ้สารเลวยุ่งเรื่องของตัวเองออกไปจากที่นี่ในขณะที่เรากำลังทำธุรกิจไม่งั้นจะเจอฉัน เมื่อเห็นการมาถึงของเหยาซวนผู้นำของชายร่างใหญ่ทั้งสี่ก็มองเขาอย่างเย่อหยิ่งมองไปที่เหยาซวนเขาคำรามเสียงดัง ฉันขอโทษเรื่องของวันนี้ฉันต้องจัดการเมื่อได้ยินคำพูดของชายร่างใหญ่เหยาซวนยิ้มเล็กน้อยและเปิดใช้งานพลังวิญญาณทันทีและฝ่ามือของเขาก็กลายเป็นมังกร ในความเป็นจริงด้วยการบ่มเพาะของเหยาซวนถ้าเขาต้องการเขาสามารถกำจัดชายร่างใหญ่ทั้งสี่คนนั้นได้ด้วยความคิดเดียว อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาว่าเขาจะศึกษาในชเรกอะคาเดมี่กับซูซูคิงเป็นระยะเวลาหนึ่งเหยาซวนจะต้องไม่เปิดเผยความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขา ด้วยเหตุนี้เหยาซวนจึงตัดสินใจที่จะดำเนินการจริงและกำจัดชายร่างใหญ่ทั้งสี่ รุ่งเจ้าจะต้องเสียใจแน่สามและสี่เจ้าไปฆ่าเด็กสารเลวนี้ส่วนข้ากับข้าก็มองดูลูกไก่ตัวนี้เป็นครั้งที่สอง เมื่อเห็นว่าเหยาซวนได้แสดงจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาแล้วชายร่างใหญ่ที่เป็นผู้นำก็เยาะเย้ยและสั่งการทันที ใช่หัวหน้าเมื่อได้ยินคำพูดของผู้นำชายร่างกำยำสองคนไม่ได้ปิดล้อมซูซูคิงอีกต่อไปแต่โจมตีเหยาเอ็กโอนจากซ้ายไปขวา ในบรรดาชายร่างใหญ่สองคนคนที่อยู่ทางซ้ายคือ ปรมาจารย์จิตวิญญาณแห่งเครื่องมือถือขวานทองสำริดไว้ในมือทั้งสองข้างย่อตัวลงเล็งไปที่หน้าผากของเหยาซวนและฟันอย่างโหดเหี้ยม กรงเล็บที่แหลมคมถูกครอบครองโดยวิญญาณการต่อสู้กรงเล็บที่แหลมคมนั้นแหลมคมอย่างยิ่งและแสงสีแดงส่องประกายในดวงตาของเขาและเขารีบไปหาเหยาซวน สำหรับผู้ชายตัวใหญ่ที่เหลืออีกสองคนพวกเขายังคงจ้องที่ซูซูคิงอย่างแน่วแน่ไม่ให้โอกาสเธอหายใจ ไอ้มดสองตัวไปลงนรกซะเมื่อมองไปที่ชายร่างกำยำทั้งสองที่พุ่งเข้ามาหาเขาดวงตาของเหยาซวนก็นิ่งสงบเหมือนน้ำโดยไม่มีการกระเพื่อมแม้แต่น้อย เมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีที่รุนแรงของทั้งสองร่างของเหยาซวนก็หายไปในทันทีและกรงเล็บมังกรในมือของเขาก็โบกมือตาม แอร์ครบแอร์ครบเกือบจะในทันทีเสียงสองเสียงอู้อี้ก็ดังขึ้น จู่ๆร่างของเหยาซวนก็ปรากฏขึ้นด้านหลังชายร่างใหญ่ทั้งสองและกรงเล็บมังกรอันแหลมคมก็ฟันกระดูกคอของชายร่างใหญ่ทั้งสอง หัวมนุษย์ขนาดใหญ่ทั้งสองถูกดันขึ้นโดยความดันโลหิตสูงในกะโหลกศีรษะและพวกเขาก็ล้มลงกับพื้นทำเสียงด้งดองราวกับว่าลูกบาสเกตบอลสองลูกตกลงไปที่พื้น ในเวลาเดียวกันศพไร้หัวทั้งสองก็เสียแขนแขนกระตุกไปมาและร่างก็ตกลงสู่พื้นทีละคน เป็นไปได้อย่างไร วิ่ง เมื่อมองไปที่ชายร่างใหญ่สองคนที่ถูกเหยาซวนสังหารด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ผู้นำที่เหลือและลูกคนที่สองก็หวาดกลัวเช่นกัน ดวงตาของพวกเขาเบิกกว้างและขาของพวกเขาก็เดินกระเพลกไม่มีแม้แต่กล้าที่จะย้าย ขอบคุณเหล่าผู้ชอบธรรมสำหรับความช่วยเหลือ จูจูชิง ผู้รอดชีวิตจากภัยพิบัติรู้สึกโล่งใจเช่นกันที่เห็นว่าวิกฤตใกล้เข้ามาแล้ว และมองไปที่เด็กชายที่ช่วยเขาไว้ ทันใดนั้นซูซูคิงกอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงไปชั่วขณะชายหนุ่มคนนี้หล่อเกินไปจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ที่เปื้อนฝุ่นหรือใบหน้าที่หล่อเหลาที่ดูเหมือนนางฟ้าที่ถูกเนรเทศหรือดวงตาที่ลึกล้ำราวกับดวงดาวคู่นั้นล้วนดึงดูดซูซูคิงในทันทีทำให้ซูซูคิงรู้สึกเป็นที่ชื่นชอบมากขึ้น ช่างเป็นผู้ชายที่หล่อเหลาและมีพละกำลังเป็นเลิศมันคงจะดีมากถ้าสามีของฉันเป็นแบบนี้ น่าเสียดายที่เขามีสัญญาการแต่งงานและภายใต้แรงกดดันของสตาร์ลูโอเอ็มพายเขาสามารถหาไดมูไบได้เท่านั้นซึ่งไม่มีค่าอะไรเลยที่จะแต่งงาน ดี เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ความตื่นเต้นในใจของซูซูคิงก็ลดลงอย่างมาก เดิมทีการแต่งงานระหว่างซูซูคิงและไดมูไบไม่ใช่สิ่งที่ซูซูคิงต้องการแต่เป็นการพูดคุยระหว่างจักรพรรดิแห่งสตาร์ลูโอเอ็มพายและหัวหน้าตระกูลซูซึ่งเป็นการแต่งงานแบบคลุมถุงชน นอกจากนี้ไดมูไบเองก็เป็นหนุ่มเจ้าสำราญเช่นกันและเขาเอาแต่หลีกเลี่ยงมันสุ่มสี่สุ่มห้าซูซูคิงจะชอบผู้ชายแบบนี้ได้อย่างไร เมื่อนึกถึงสิ่งเหล่านี้ซูซูคิงรู้สึกหมดหนทางและเศร้าใจกับประสบการณ์ชีวิตของเขา บทที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ตัดวัชพืชและกำจัดรากลงชื่อเข้าใช้ซูซูคิงและสร้างจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ Chaos King เลียน นายท่านโปรดไว้ชีวิตข้าด้วย นายท่านโปรดไว้ชีวิตข้าด้วย ดังนั้นโปรดเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ด้วย ท่านหลอดโปรดไว้ชีวิตพวกเราด้วยพวกเราเป็นแม่ที่อายุ แปดสิบ ปีแล้ว และยังเป็นเด็กน้อยวัยหกขวบที่น่าสงสารด้วย เมื่อซูซูคิงตัวสั่นและแอบหมกมุ่นอยู่กับรูปลักษณ์ภายนอกของเยาเอ็กโอนทั้งสองคนผู้ชายที่แข็งแกร่งข้างๆเธอคุกเข่าอ้อนวอนขอความเมตตาด้วยใบหน้าเหมือนตับหมู ความแตกต่างของความแข็งแกร่งระหว่างพี่น้องทั้งสี่นั้นไม่ใหญ่มากนัก นั่นคือประมาณสองหรือสามระดับเมื่อเหยาซวนสังหารพี่น้องคนที่สามและสี่ของพวกเขาในการโจมตีครั้งเดียว ท่านผู้ชอบธรรมอย่าปล่อยพวกเขาไปพวกเขาทั้งหมดเป็นโจรตามถนนทำชั่วไม่เพียงปล้นทรัพย์สินของผู้คนเท่านั้นแต่ยังทำร้ายผู้หญิงด้วยหากปล่อยพวกเขาไปจะเกิดปัญหาไม่รู้จบ ในเวลานี้ชายผู้แข็งแกร่งสองคนได้ยินถ้าเป็นเช่นนั้นซูซูคิงก็รีบเพิ่มเช่นกัน อย่ากังวล ฉันยังเข้าใจหลักการขององค์การตัดวัชพืชเพื่อกำจัดราก ก่อนที่เขาจะพูดจบร่างของเหยาซวนก็หายไปจากจุดนั้น และในวินาทีต่อมาเขาก็ปรากฏตัวขึ้นข้างหลังโจรทั้งสอง ถือมังกรในมือของเขาด้วยกรงเล็บของมันที่หน้าอกมันเหวี่ยงอย่างรุนแรงจากซ้ายไปขวา แอร์ครบแอร์ครบพร้อมกับเสียงที่คมชัดสองครั้งหัวของโจรทั้งสองบินขึ้นสูงและศพที่ไม่มีหัวไม่สามารถควบคุมท่าคุกเข่าเดิมได้อีกและล้มลงกับพื้นชักอย่างควบคุมไม่ได้ดูเหมือนไม่เต็มใจที่จะตายแบบนั้น ยังไงก็ตามฉันลืมลงชื่อเข้าใช้ด้วยซูซูคิงถ้าอย่างนั้นมาเริ่มกันเลย ในขณะที่ตัดหัวโจรทั้งสองในการโจมตีครั้งเดียวเยาเอ็กโอนก็มีความคิดและโดยมีซูซูคิงเป็นเป้าหมายเริ่มครั้งแรกในเจ้าแม่ระบบเช็คอิน ลงชื่อเข้าใช้พร้อมกับความคิดของเยาเอ็กโอน ดิ้งประเภทการลงชื่อเข้าใช้การลงชื่อเข้าใช้ครั้งแรก วัตถุการลงชื่อเข้าใช้เทพธิดา แปดจุดห้า ดาวชมดผีซูซูคิง กำลังสร้างตัวคูณ critical การลงชื่อเข้าใช้ การสกัดเสร็จสิ้นวงเล็บเหลี่ยมปิดขอแสดงความยินดีที่ได้รับการโจมตี critical ห้าครั้ง ลงชื่อเข้าใช้สำเร็จด้วยการโจมตี critical ห้าครั้งวงเล็บเหลี่ยมปิด ขอแสดงความยินดีกับการได้รับรางวัลความโปรดปรานของซูซูคิงบวกห้าสิบ ยี่สิบบวกห้าสิบเท่ากับเจ็ดสิบจิตวิญญาณการต่อสู้สูงสุด Chaos King เลียน พร้อมกับแสงสีเงินต่อหน้าเยาเอ็กโอนแผงระบบปรากฏขึ้นเป็นแถวเป็นแถวการแจ้งเตือนกระพริบเตือนเยาซวนถึงรางวัลสำหรับการลงนามในครั้งนี้ critical ห้าครั้งครั้งนี้ critical ไม่สูงแต่โชคดีที่ฉันเล่นซูซูคิงด้วยพรจากความโปรดปรานในตอนแรกซูซูคิงโปรดปรานฉันถึงเจ็ดสิบคะแนนนั่นคือความสนิทสนมซึ่งดีมากอัญประกาศคู่ ไม่เพียงแค่นั้นการลงชื่อเข้าใช้ครั้งนี้ทำให้ฉันมีจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่สองและจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้คิงเลียนที่โกลาหลนี้ดูเหมือนว่าจะมีตัวตนที่ยอดเยี่ยมมากมันยอดเยี่ยมจริงๆเมื่อมองไปที่รางวัลบนแผงเหยาซวนใบหน้าของเขาคือเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและด้วยความคิดเขาคลิกที่แผงระบบเพื่อเปิดกล่องข้อมูลเกี่ยวกับจิตวิญญาณการต่อสู้ Chaos King เลียน พร้อมกับความคิดของเหยาซวนในใจกลางทะเลแห่งจิตสำนึกของเขาแสงสีทองปะทุออกมาจากนั้นดอกบัวสีเขียวที่หยั่งรากอยู่ในความโกลาหลอันไร้ขอบเขตก็แกว่งไปมาเล็กน้อยเผยให้เห็นรูปร่างดั้งเดิมของมัน ในความว่างเปล่าที่กว้างใหญ่และไร้ขอบเขตดอกบัวสีเขียวเช่นนี้ดูเล็กมาก อย่างไรก็ตามเหยาซวนรู้สึกถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่หาตัวจับยากบนดอกบัวสีเขียวที่วุ่นวายนี้ ดูเหมือนว่าจักรวาลทั้งหมดจะไร้ความหมายต่อหน้าดอกบัวสีเขียวนี้ยิ่งใหญ่ราวกับผงธุลี ดอกบัวแห่งความโกลาหลนิรันดร์ในขณะนี้ประโยคดังกล่าวปรากฏขึ้นในใจของเหยาซวนอย่างช่วยไม่ได้ และในขณะนี้คำอธิบายที่เป็นลายลักษณ์อักษรเกี่ยวกับจิตวิญญาณการต่อสู้นี้ก็ปรากฏขึ้นเช่นกัน แนะนำ ดอกบัวในความโกลาหลชั่วนิรันดร์ฝังรากอยู่ในความโกลาหลอันไร้ขอบเขตเป็นพืชศักดิ์สิทธิ์สูงสุดแห่งสวรรค์ทั้งเก้าและสิบแผ่นดินจักรวาลที่อยู่ยงคงกระพันอยู่ยงคงกระพันมาเป็นเวลาหมื่นปีถ้ามันกลายเป็นจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้มันก็สามารถเช่นกันเป็นจิตวิญญาณการต่อสู้ระดับโชคดีวงเล็บเหลี่ยมปิด เยี่ยมมากจิตวิญญาณการต่อสู้นี้ยอดเยี่ยมมากเป็นจิตวิญญาณการต่อสู้ระดับโชคดีจริงดีจริง เมื่อมองไปที่คำอธิบายของจิตวิญญาณการต่อสู้ Chaos King เลียนมุมปากของเหยาซวนก็ยกขึ้นเล็กน้อยและใบหน้าของเขาก็ตื่นเต้นมาก บทที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าการหลอมรวมของจิตวิญญาณการต่อสู้คิงเลียนที่วุ่นวายซูซูคิงขึ้นรถม้า ดิ้งขอแสดงความยินดีที่ได้รับจิตวิญญาณการต่อสู้คิงเลียนที่วุ่นวายคุณต้องการหลอมรวมหรือไม่ ขณะที่เหยาซวนแอบถอนหายใจการแจ้งเตือนของระบบก็ดังขึ้นในเหยาหูซวน เนื่องจากเซียเนอร์ได้รับร่างมนุษย์แล้วเหยาซวนจึงไม่ต้องการรบกวนเธอด้วยการเช็คอินขั้นพื้นฐาน ท้ายที่สุดเซียเนอร์ก็มีความสามารถอยู่แล้วโดยปกติแล้วเหยาเอ็กโอนก็ต้องการให้เธอพักผ่อนด้วย ฟิวชั่นแน่นอนเมื่อได้ยินเสียงแจ้งเตือนของระบบเหยาซวนพยักหน้าโดยไม่ลังเลและพูดในใจอย่างเงียบๆติ๊งเริ่มฟิวชั่นวินาทีต่อมาด้วยเสียงดิงดอกบัวสีเขียวปรากฏขึ้นในทะเลแห่งจิตสำนึกของเหยาซวนและเริ่มหยั่งรากในทะเลแห่งจิตสำนึกของเหยาซวนรวมเข้ากับจิตวิญญาณของเหยาซวน เหยาซวนรู้สึกเพียงว่าพลังจิตของเขาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องความเข้าใจในกฎของเขาก็ค่อยๆดีขึ้นและพลังวิญญาณของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นกัน ยังไงก็ตามผู้มีพระคุณฉันไม่รู้ว่าคุณชื่ออะไร ขณะที่เหยาซวนหลอมรวมเข้ากับวิญญาณนักสู้ชิงเหลียนที่สับสนวุ่นวายจูจูชิงที่อยู่ข้างๆเขาก็เข้ามาโค้งคำนับอย่างสง่างามแล้วถามเบาๆดวงตาสัมผัสแห่งความชื่นชมฉายแววโดยไม่ตั้งใจ ด้วยเหตุผลบางอย่างเมื่อมองไปที่เหยาซวนจูชิงรู้สึกเพียงว่ากวางกำลังกระแทกอยู่ในหัวใจของเขาราวกับว่าเขาตกหลุมรักผู้มีพระคุณคนนี้ที่ช่วยชีวิตเขามากขึ้นเรื่อยๆแม้แต่น้ำแข็งในหัวใจของเขาก็ดูเหมือนจะละลายอย่างช้าๆฉันชื่อเหยาซวนกำลังจะเข้าเรียนที่โรงเรียนชเรกในเมืองโซโตแล้วเธอล่ะเธอชื่ออะไร เมื่อได้ยินคำพูดของจูจูชิงเหยาซวนก็ยิ้มเล็กน้อยแล้วถามทันที นางสนมของฉันชื่อซูซูคิงขอบคุณเอ็งกงที่ช่วยฉันถ้าไม่ใช่เพราะเอ็งกงวันนี้ซูคิงจะตกอยู่ในอันตรายนอกจากนี้ฉันอาจมีความสัมพันธ์ที่ถูกกำหนดไว้แล้วกับเอ็งกงและสถานที่ที่ฉันจะไปคือชเรกอะคาเดมี่ด้วย เมื่อได้ยินคำพูดของเหยาเอ็กวนดวงตาที่สวยงามของซูซูคิงก็ดูประหลาดใจรอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าสวยๆของเธอและเธอก็ตอบกลับทันที เป็นเรื่องบังเอิญจริงๆอย่างไรก็ตามตอนนี้คุณได้รับบาดเจ็บและไม่สะดวกที่จะเดินไปมาคนเดียวคุณอยากนั่งรถไหม เมื่อมองไปที่ซูซูคิงเหยาซวนยิ้มเล็กน้อยและเชิญทันที นี่นี่เป็นคำขอบคุณที่ยิ่งใหญ่จริงๆผู้มีพระคุณ เมื่อได้ยินคำพูดของเหยาซวนจูจูชิงลังเลอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็พยักหน้าดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความขอบคุณเช่นกัน ความแข็งแกร่งของเองคงสูงกว่าตัวเขาเองถ้าเขาต้องการจะวางแผนต่อต้านเขาเขาคงทำไปแล้วตอนนี้เขาเชิญเขาอย่างสุภาพเขาจึงไม่ควรระแวงเกินไป ไปกันเถอะเมื่อได้ยินคำพูดของซูซูคิงเหยาซวนก็ยิ้มเหมือนสายลมในฤดูใบไม้ผลิและเดินนำหน้าซูซูคิงไปที่รถม้า เมื่อเข้าไปในรถม้าซูซูคิงรู้สึกได้ถึงอากาศเย็นๆแต่สิ่งที่ทำให้เธอประหลาดใจยิ่งกว่าคือพื้นที่ของรถม้าในรถม้าเล็กๆพื้นที่นั้นใหญ่กว่าที่เห็นหลายเท่า ที่นี่มีเวทมนต์หรือไม่ซูซูคิงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยในใจของเธอแต่เธอไม่ได้ใช้ความคิดเริ่มที่จะถาม และเมื่อซูซูคิงเงยหน้าขึ้นและมองไปที่หญิงสาวตรงหน้าเขาซูซูคิงก็ตกตะลึงอีกครั้ง มีผู้หญิงที่สวยในโลกนี้เมื่อมองไปที่สาวสวยสามคนที่มีผมสีทองหนึ่งคนผมเงินและผมสีดำหนึ่งคนซูซูคิงก็รู้สึกละอายใจเมื่อเปรียบเทียบกัน ซูซูคิงยังคงมั่นใจมากเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาของเขาแต่สามสาวที่อยู่ข้างหน้าเขาดูเหมือนจะสนใจเขาไม่ว่าจะรูปร่างหน้าตาหรือรูปร่างก็ตาม สำหรับสาวสวยคนสุดท้ายที่มีผมสีชมพูแม้ว่ารูปร่างหน้าตาของเธอจะไม่ดีเท่าสามสาวแรกแต่เธอก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเธอเลยและเธอก็น่าทึ่งที่สุดในโลก คุณซูคิงให้ฉันแนะนำคุณสามคนนี้เป็นภรรยาของฉันกูยูเอนาเคียนเรนเอ็กและเซียเนอร์นี่คือน้องสาวคนเล็กของฉันเซียวดับเบิลยูนาเย่เอ็กเชอร์เซียเนอร์และเซียวดับเบิลยูในเวลานี้ฉันได้พบกับมิสซูซูคิงบนท้องถนน เมื่อเห็นท่าทางประหลาดใจของซูซูคิงเหยาซวนก็ยิ้มและชี้ไปที่สาวสวยทั้งสี่ที่อยู่ข้างหน้าเขาทันทีแนะนำพวกเขาให้ซูซูคิงทีละคน บทที่หนึ่งร้อยแปดสิบหญิงสาวพบกันและเคียนเรนเอ็กช่วยซูซูคิงรักษาบาดแผลของเขา ภรรยาของผู้มีพระคุณงั้นเหรอเมื่อได้ยินคำพูดของเหยาเอ็กวนซูซูคิงก็อดไม่ได้ที่จะตกตะลึงไปครู่หนึ่ง สาวสวยเช่นนี้แม้ว่าเธอจะแต่งงานได้แต่ก็หายากมากน้องสาวทั้งสามคนนี้เต็มใจที่จะเป็นภรรยาของเอ็งกงโดยไม่คาดคิด อย่างไรก็ตามเอ็งกงหล่อมากและมีบุคลิกที่มีเสน่ห์เขาสามารถดึงดูดสาวสวยได้ดูเหมือนว่าจะไม่มีปัญหา ในขณะที่ซูซูคิงกำลังคิดอย่างโง่เขลากูยูเอน่าเหยียดฝ่ามือของเธอด้วยรอยยิ้มและพูดเบาๆ สวัสดีน้องสาวซูคิงเราถูกกำหนดให้พบกันและเราจะเป็นเพื่อนร่วมชั้นในอนาคตฉันหวังว่าทุกคนจะเข้ากันได้สามัคคี พี่สาวนาเย่คุณอบอุ่นมากขอบคุณ เมื่อได้ยินคำพูดของกูยูเอน่าและเห็นการแสดงออกที่จริงใจของกูยูเอน่าซูซูคิงก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกอบอุ่นในใจ ในสตาร์ลูโอเอ็มพายเนื่องจากสถานะและความสัมพันธ์ของเธอกับไดมูไบทุกคนคิดว่าเธอเป็นเพียงเหยื่อทางการเมืองเด็กหญิงตัวเล็กๆที่น่าสงสารที่ไม่สามารถเติบโตได้ดังนั้นพวกเขาจึงเพิกเฉยต่อเธอโดยธรรมชาติและเพิกเฉยต่อเธอแม้ว่าแม้แต่บิดาผู้ให้กำเนิดของซูซูคิงก็เป็นแบบนี้ และตอนนี้เมื่อมาถึงอาณาจักรเฮฟเว่นโดที่แปลกประหลาดซูซูคิงก็รู้สึกถึงความรู้สึกอบอุ่นนั้นเป็นครั้งแรกเขาตั้งตารอและรอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขา พี่สาวซูคิงสวัสดีฉันชื่อเซียเนอร์หากคุณมีปัญหาหรือปัญหาใดๆในอนาคตคุณสามารถมาหาฉันเพื่อขอความช่วยเหลือได้ตราบใดที่ฉันพยายามอย่างดีที่สุดฉันจะช่วยคุณอย่างแน่นอน ในขณะนี้เซียเนอร์ที่ด้านข้างก็ยิ้มเช่นกันเดินขึ้นเขาเหยียดฝ่ามือออกเชิงรุกและแนะนำตัวเองด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลและนุ่มนวลพร้อมสัมผัสที่แปลกประหลาด สวัสดี Sister เซียเนอร์คุณทุกคนอบอุ่นและเต็มใจที่จะดูแลคนแปลกหน้าเช่นนี้ขอบคุณ เมื่อได้ยินคำพูดของเซียเนอร์ซูซูคิงก็จับมือกับเธอทันทีรู้สึกประทับใจในตัวเขามากขึ้นหัวใจ พี่สาวจูชิงฉันชื่อเคียนเรนเอ็กคุณต้องรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยหลังจากถูกไล่ล่าเป็นเวลานานจิตวิญญาณการต่อสู้ของฉันมีผลการรักษาบางอย่างให้ฉันช่วยคุณรักษามัน หลังจากเซียเนอร์เคียนเรนเอ็กมาที่ด้านข้างของซูซูคิงและพูดอย่างอ่อนโยน ขอบคุณพี่สาวเรนเอ็กเมื่อได้ยินคำพูดของเคียนเรนเอ็กดวงตาของซูซูคิงก็เปล่งประกายด้วยน้ำตาและภายใต้คำแนะนำของเคียนเรนเอ็กเขาก็มาที่เตียงขนาดใหญ่ในรถม้า ทันทีหลังจากนั้นเคียนเรนเอ็กได้ปล่อยจิตวิญญาณการต่อสู้สิบสองปีกซีราฟของเธอและลูกบอลแห่งพลังแสงก็ไหลเข้าสู่ร่างกายของซูซูคิง ภายใต้การล้างบาปของพลังแห่งแสงอาการบาดเจ็บในร่างกายของซูซูคิงที่เกิดจากการไล่ตามมาหายไปและร่างกายของเขาก็อบอุ่นและสบายตัว เป็นอย่างไรบ้างคุณรู้สึกดีขึ้นหรือไม่หลังจากนั้นไม่นานหลังจากช่วยซูซูคิงรักษาเคียนเรนเอ็กก็ยิ้มเล็กน้อยและถามด้วยเสียงต่ำ สบายขึ้นมาก Sister เรนเอ็กน่าทึ่งมากเมื่อรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเขาซูซูคิงพยักหน้าด้วยความรู้สึกขอบคุณในดวงตาของเขา ดีมากมาทำความรู้จักกับเสี่ยวหอวู้น้องสาวของเรากันเถอะ เคียนเรนเอ็กยิ้มเมื่อเธอได้ยินคำพูดของซูซูคิงและดึงซูซูคิงไปที่ด้านข้างของเซียว ดับเบิลยู ทันที สวัสดีพี่สาวจูชิงฉันชื่อเสี่ยวหอวู้เมื่อมองไปที่น้องสาวของฉันเธอดูเย็นชาเล็กน้อยในอนาคตได้โปรดยิ้มให้มากขึ้นนอกจากนี้หากพี่สาวจูชิงประสบปัญหาใดๆคุณสามารถมาหาเราได้นะเย่ Sister พี่สาว เซียเนอร์พวกเขามีพลังมากเมื่อมองไปที่ซูซูคิงต่อหน้าเธอเซียว ดับเบิลยู ก็ยิ้มอย่างอ่อนหวานหูกระต่ายคู่หนึ่งของเธอแกว่งไปมาเธอพูดว่าเธอดูน่ารักมาก เอาละฉันอยากจะหัวเราะจริงๆเมื่ออยู่กับคุณอย่างไรก็ตามฉันมีปัญหานิดหน่อยดังนั้นอย่ารบกวนทุกคนเลยดีกว่าเมื่อได้ยินคำพูดของเสี่ยวหอวู้มุมปากของจูจูชิงก็ยกขึ้นเล็กน้อยเผยรอยยิ้มและกระซิบทันที